Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดตุลานะครับสิบเจ็ดตุลาหกสี่เป็นสูตรคำนวณตัวเลขนะครับสองตัวตรงนะครับสูตรสองตัวตรงไปกับ บนล่างนะครับ เป็นสูตรคำนวณแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับทั้งสามฮานอยเลยนะครับผม เป็นสูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างนะครับ มาดูที่ฮานอยพิเศษเลยนะครับ พิเศษออก สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไปแล้วนะครับแต่ละนอยนะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้เลยนะครับผมฮานอยพิเศษก็จะมี ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เลขเด่นเลขวิ่งของพิเศษนะครับเด่นหนึ่งวิ่งศูนย์ส่วนน้อยปกติก็จะมี สี่ หก หก สี่ สี่ สาม สาม สี่ เด่นสี่วิ่งสามนะครับ ของปกตินะครับเด่นสี่วิ่งสามส่วนน้อย วี ไอ พี จะมี สอง เจ็ด เจ็ด สองหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มาอีกแล้วครับ เมื่อวานทั้งพิเศษทั้งปกตินะครับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับของ วี ไอ พี นะครับเด่นสองวิ่งหนึ่งอย่าลืมนะครับผมให้รวมเอาทุกหน่อยนะครับไปเล่นแต่ละตัวนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับผมจะย้ำทุกคลิปนะครับอย่าลืมเอารวมกันไปเล่นทุกหน่อยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ